The airdrop is coming.
อาจจะจอดก็จอดพ่อ วนครบสามรอบแล้วขึ้นเมนเลยไหมจ๊ะวนอยู่กูเวียนหัวเนี่ย ลงมาเอา airdrop ปืนไหม เสิร์ฟแม่งเลยทอม ไม่เคยขับหรอเฮลิคอปเตอร์นะฮึไปไหนล่ะนี่ละมึงอือหืออือ หืออือหือ
Enemy vehicle is nearly done for.
โดดไว้ทอมโดดโดดโดดเนินหน้าเลยเนินหน้าตัวสีแดงตัวสีแดง อือไม่ได้เว้ยเอ้ยมีรถมาแจมอีก อือโดน เฮ้ย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มันมีตัวสีแดงนะทอม ใช่ใช่ใช่สวปกูเล็งตรงนี้แหละเหมาะเหม็งอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่งยังอุตส่าห์เห็นกูอีก ชเวิร์บ ทำระเบิดเต็มยังไง นำร่องไปเลยนำร่องไปเลย ทำทำระวังไอ้ตัวขับรถนะ โช ใช่ใช่ใช่มันบวกไอ้คนที่ขับรถเมื่อกี้ อย่างนี้มันต้องแจม เอาไปแดก ของดีประจำตำบล บุ้ม ไหนวะออกมาสิวะ กูพร้อมแล้วเนี่ย
The airdrop is coming.
ชีวิตกูไม่มีอะไรจะเสียมากไปกว่านี้ นี่นายเรา
Engaging the enemy. Enemy down.
สวยอุ้ยอุ้ย
Enemy eliminated.
อุ้ยเกาะเกือบแตก ชวบ อุ้ยเกือบไปแล้วกู ไหนเพื่อนอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว โบบะโบบะเข้าไปฟูฟาร์มชุบจับอือหือ เก็บสองครับผมโอ เคลองเช็ค airdrop ดิ airdrop airdrop โปรง หลังไม่มี ใช่ถ้าจะมีก็นู่นน่ะแหละแถวชิงช้าแหละ เอาเฮ้ย จะมีคนตามมามาทำ นิ่งๆพี่ นิ่งๆไม่ต้องรีบพี่อื้อหือ เฮ้ยคนว่ะ thank you ครับผม แล้วทอมมีใช้ปะเนี่ย โอเคโอเค เอาแล้ว airdrop มาตกข้างหน้าอีก ใช่ ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เช็คเช็คเช็ค มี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  อืมกำลังทำอะไรกำลังปั๊มอืม นิ่ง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 ที่พี่อืออือ สวยครับผมเฉียบคม คมรวย เฮ้ยแล้วเพื่อนมันอยู่ไหนวะเนี่ย
The airdrop is coming.
นี่ทอมเห็นเพื่อนมันแล้วหลังต้นไม้ บัว อือหือคมรวยอีกแล้ว ตัวเดียวตัวเดียว นี่แหละแถวๆนี้แหละนี่ไง มาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้าพี่บอทนี่เราอือหืออือหืออือหือ ยูฮู โอ้เจอท่านอนยิงสำนักไร้น้ำใจเข้าไปอื้อหือเซ็งสัตว์ เฮ้ยแปดตัวเท่ากันเลยอ่ะ โอ้โหเฮ้ย skin เหมือนกันแล้วก็ kill เหมือนกันอีกโอ้โหตานี้แม่งเท่ว่ะ โอเคทอมเดี๋ยวเบรกกันแป๊บนึงดึกๆเดี๋ยวค่อยว่ากันมนุษย์เมียมันจะเลิกงานแล้ว โอเคเดี๋ยวทักไป โอเคโอเค